น่าจะเป็น ของที่แบบ ของที่เขาแบบ ขุดค้นเห็นนะแบบ ตอนที่ สร้างสถานีรถไฟนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ หมดเลยนะ หอย อันนี้เป็นกระดูกนะ อันนี้เป็นโครงกระดูก ไม่รู้ว่า เป็นกระดูกอะไรนะ ตอนนี้เราลงไปข้างล่างนะ โอ้ ลงไป แบบ ลึกมากนะ น่าจะหลายเมตรอยู่นะ น่าจะหลายเมตรอยู่ สบายดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่สนามไซนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ทองก็จะ พาทุกคนมา ชมความสวยงามสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสนามไซนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยหมวกนี่ก็จะ เป็นหมวกที่ เก็บเอานะแบบเห็นมันเหี่ยเก็บเอา น่าจะเป็นหมวกผู้หญิงนะไปเดี๋ยวเราลงไปเบิ่ง ข้างล่างกันเลยว่าจะมีความ สวยงามอลังการส่ำใดเนาะ สถานีสนามไซนี่ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งที่แบบ สวยงามที่สุดเลยก็ว่าได้นะ ตอนนี้เราลงไปข้างล่างนะ โอ้ ลงไป แบบ ลึกมากนะ น่าจะหลายเมตรอยู่นะ น่าจะหลายเมตรอยู่ อันนี้น่าจะเป็นทางขึ้นมานะ อันนี้เป็นทางลง ไปเดี๋ยวเราลงไปเลย โอ้ บันไดเลื่อนยาวมาก ลงมา ບ່ອນນີ້ก็จะเป็นບ່ອນຊື້ตั๋วรถไฟฟ้าใต้ดินนะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น ของที่เขาแบบขุดค้นเห็นนะแบบตอนที่สร้างสถานีรถไฟนะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ โอ้ ตรงนี้มีเหรียญนะ น่าจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวนะที่เขาแบบโยนลงไปนะ ทองกะบ่ฮู้คือกันเนาะว่าเขา นี่คืออะไร มี QR code ด้วย อันนี้ทองบ่ฮู้นะว่าเป็นหยัง ไผฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะ อันนี้มีวิทยุด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย กรุณายืนจับราวบันได และจูงมือบุตรหลานของท่าน ขณะขึ้น ลง และกรุณางดการนั่ง เดิน หรือวิ่ง ขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณครับ Attention please. Please hold the handrail, take care of your children, and do not sit, walk, or run while using the escalator. Thank you.
อันนี้สามารถเดินไปได้ใช่ไหม น่าจะเดินไปได้นะ
扶手，看管好您的小孩，请不要
อันนี้เป็นกระจกนะ
蹲坐
สามารถมองทะลุลงไปข้างล่างได้นะ
您的合作。
นี่คืออะไรหอย หอยอะไรวะ ใหญ่มาก อันนี้ก็มีแบบเป็นหอยทั้งหมดเลยนะ หอย อันนี้เป็นกระดูกนะ อันนี้เป็นโครงกระดูก ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกอะไรนะ นี่คือแผนที่นะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างใน
ห้องน้ำนี่ไม่ดูอะไรเลย
นี่ข้างในสวยมากเลยทุกคน โอ้โห สวยงามจริงๆ นะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขอความร่วมมือจากผู้โดยสารทุกท่าน กรุณาอย่าวางสิ่งของหรือสัมภาระของท่านโดยไม่มีผู้ดูแล และหากพบสิ่งของใดๆที่ไม่มีเจ้าของที่สถานีหรือภายในรถไฟฟ้า
สวยมาก
กรุณาแจ้งพนักงานสถานีทันที
ข้างใน เหมือนพระราชวังเลย
Attention please.
บ่ฮู้ว่าเข้าไปในได้หรือบ่นะ
All passengers.
ไป เดี๋ยวทองก็จะย่างไป ถ้าเข้าบ่ได้เดี๋ยวก็จะย่างกลับคืนนะ
If you see any
น่าจะเข้าไปบ่ได้นะ
station or on trains.
เพราะว่าบ่ได้ซื้อตั๋วนะ
请注意，请看管好您的随身物品。如果您在车站及列车内发现任何无人看管的物品，请立即联系车站工作人员。谢谢您的合作。
เป็นจั่งใดทุกคน สวยงามบ่ อันนั้นก็จะเป็นชั้นล่างนะ ก็จะลงไปอีกนะ ถ้าจะนั่งรถไฟใต้ดินก็จะลงไปอีกนะ ลึกมากนะ โอ้ สุดยอดจริงๆ ฝีมือคนไทย
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ผู้โดยสารสูงอายุและผู้มีสัมภาระจำนวนมาก โปรดใช้ลิฟต์โดยสารจากออกไปจากประตู ขอบคุณครับ Attention please. Elderly passengers and people with a lot of luggage and proper safety. Please use the passengers escalator instead of using the escalator. Thank you.
ก็จะประมาณนี้นะทุกคน สวยมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยโดยรวม ขอความร่วมมือจากผู้โดยสาร
อันนี้จะลงไปข้างล่างนะ
ต้องสงสัยจากเจ้าหน้าที่
ลงไปนั่งรถไฟใต้ดินนะ
Attention please. Due to security measures, all passengers are requested to declare your belongings. Thank you for cooperation. 各位乘客请注意，为了您和他人的安全，请配合工作人员的要求，检查您的随身物品。谢谢您的合作。
ก็จะประมาณนี้นะ อันก็จะเป็นບ່ອນຊື້ตั๋วอัตโนมัติ ตู้อัตโนมัตินะ ກັບມາບ່ອນເກົ່າອີກແລ້ວ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ຖ້າໃຜມັກຄລິບກໍຝາກກົດ Subscribe ກົດໄລ ກົດແຊ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວທອງເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ແລ້ວເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທອງກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນນະ.